สวัสดีครับ อยู่กับช่องเชฟกุ๊กครับ วันนี้เชฟกุ๊กจะพามาสังเกตอาการรถไฟเลี้ยวขาดนะครับ มันจะเป็นยังไง ตามเชฟกุ๊กมาดูเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็จะขอแนะนำรถก่อนนะครับ เป็น Toyota Prerunner นะครับ ตระกูล Toyota มาดูว่าไฟเลี้ยวขาดมันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ เราสังเกตได้ยังไง อันนี้คือฝั่งปกตินะครับ การกระพริบหรืออะไรก็ปกติดีนะครับ จังหวะ ถี่ๆไม่เร็วนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งที่มีปัญหานะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะกระพริบเร็วเร็วกว่าปกตินะครับผม นี่นะครับ โอเค เราจะไปเปลี่ยนกันเลยครับผม ส่วนอันนี้คือไฟปกตินะครับ ดูไฟหลัง ไฟเลี้ยวหลังปกติ แล้วก็ข้างหน้ากระจก อันนี้ปกติคือฝั่งปกตินะครับ ไปดูฝั่งที่ไม่ปกติกัน เนี่ยครับ คือฝั่งที่ไม่ปกติจะกระพริบเร็วขึ้น สังเกตดูที่ตัวกระจกนะครับ อันนี้ข้างหน้านะครับ น่าจะมีปัญหาข้างหลัง อันนี้สัญญาณไฟนะครับ แล้วไปดูตัวที่มีปัญหาครับ นี่ครับ ตัวที่ขาดอยู่ก็คือตัวนี้นะครับ เราจะมาเปลี่ยนกันเลยครับผม นี่นะครับคือเครื่องมือที่เราจะใช้ถอดวันนี้ เป็นบล็อกหกเหลี่ยมนะครับ เบอร์สิบครับ ถ้าดูตามหัวน็อตละ น่าจะเป็นเบอร์สิบนะครับผม มีน็อตอยู่สองตัวนะครับ มีบนกับล่างนะครับ คือตัวนี้นะครับ มาเริ่มถอดกันเลยนะครับผม อันนี้ใช้บล็อกเบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบไปแล้วหนึ่งตัวครับ โอเค ออกสองตัวแล้วนะครับ โอเคครับ มาถอดกันเลยครับ หลังจากถอด ไอ้ตัวน็อตออกแล้วนะครับ ดูเหมือนเขาจะมีล็อกอยู่นะครับ อ๋อ เป็นล็อก เป็นเขี้ยวเหมือนหัวเห็ดนะครับ ต้องออก ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ โอเค เสร็จออกแล้วครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นดวงที่สองนับจากข้างล่างมานะครับ จะเป็นไฟเลี้ยวท้าย นะครับ อันนี้คือ นับจาก แถวล่างมานะครับ หนึ่งแล้วก็สองคือตัวนี้นะครับ นี่นะครับคือหลอดที่มันเสียอยู่นะครับ นับจากข้างล่างมาก็คือหนึ่งแล้วก็สองตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ของรถยนต์ Toyota Hilux Vigo Prerunner นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการถอดนะครับ ถอดไฟเลี้ยวนะครับ มันจะมีลูกศรอยู่นะ ตัวนี้คือ ตามลูกศรนี่คือหมุนเข้า แต่ถ้าหมุนออกก็คือทวนเข็มนะครับ เราจะมาหมุนทวนเพื่อเอา หลอดออกนะ โอเค ออกแล้วครับผม มาดูกันเลย นี่นะครับ เจ้าปัญหาของเราคือตัวนี้ ตัวนี้เลยที่ขาด โอเคครับผม มาเปลี่ยนกันเลย มาดูการถอดกันนะครับ จะเป็นแบบเขี้ยวนะครับ ก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ ในการถอดเขี้ยว หมุนทวนนิดนึง แล้วก็ดึงออกมาครับผม โอเคครับ ก็จะเป็นแบบเขี้ยว เขี้ยวของหลอดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีสองข้าง พอใส่เข้าไปแล้วก็ มาดูตอนใส่ต่อกันเลยนะครับผม การใส่หลอดก็เสียบเข้าไปตาม มันจะมีร่องเขี้ยวอยู่นะครับ มีร่องเขี้ยวสองเขี้ยว ก็ให้เขี้ยวตรงกันนะ โอเค ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนบิด บิดตามเข็มนาฬิกานะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ แล้วก็มาใส่เข้าที่เบ้าเหมือนเดิม ตัวเขี้ยวมันก็จะมีเขี้ยวอยู่นะครับ เขี้ยวของหลอดนี่ ก็จะมีเขี้ยวของหลอดอยู่ ข้างในก็จะมีเขี้ยวสามเขี้ยว แล้วก็ใส่ให้ตรงเขี้ยวก่อน โอเค สวมเข้าไปให้ตรงเขี้ยวแล้วครับ แล้วก็หมุนล็อก ตามเข็มนาฬิกาครับ หมุนเข้าไปกิ๊กหนึ่งโอเค เสร็จแล้วครับ easy and funny ทำเองได้ง่ายๆนะครับ ต่อไปเราก็จะมาประกอบกลับเข้าเลยนะครับ เทสก่อนก็ได้ครับ เผื่อมีปัญหาเราจะได้ไม่ถอดอีกนะครับ เรามาเทสกันเลย โอเค เป็นไงครับ ติดใช้ได้ง่ายๆเองครับ เราก็มาถึงขั้นตอนประกอบเข้ากลับคืนเข้าไปนะครับ ก็จะมีเขี้ยวสองเขี้ยวเหมือนเดิม โอเคนะ ก็ให้เขี้ยวมันตรงรูนะครับ โอเค ดันเข้าไปเลยครับ น่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายมากครับ สุดท้ายและท้ายสุดก็ประกอบน็อตนะครับ ตัวที่เราเอาออกไปนะครับ กลับคืนเข้าไปให้ตรงรู อย่าให้ฝืนเกลียวนะครับ โอเค หนึ่งตัวผ่านไปครับ ตัวล่าง อย่าให้ตรงนะครับ ไม่งั้นจะ ฝืนเกลียว จะทำให้เกลียวเสียชำรุดเสียหายนะครับ นี้เข้ายากหน่อยครับ ไม่ตรงนะครับ ต้องใช้มือที่ถนัด โอเค นี่คือด้วยการขันเข้าอัดเข้าไปนะครับ ให้ตึงๆมือพอนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนหลอดไฟรถเองง่ายๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เชฟกุ๊กด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวยงามครับ เสร็จเรียบร้อย รุ่นนี้ก็จะเป็น Toyota Prerunner นะครับ ของใครเสียก็ซื้อหลอดไฟมาเองนะครับ มันจะมีหลอดแท้หลอดเทียมด้วยนะครับ สำหรับผมก็ซื้อหลอดแท้มานะครับ โอเค ไม่ต้องเสียค่าช่างครับ มาดูสัญญาณไฟที่มันเมื่อก่อนนี้นะครับ โอเค ปกติแล้วนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เชฟกุ๊กด้วยนะครับ ขอบคุณครับ